สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ในการบิน พารามอเตอร์ผมมีแขกรับเชิญพี่สุนทราภรณ์ ของเรานี่แหละครับ
สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นพิธีกรชื่อดังไม่ใช่ เป็นยูทูบเบอร์ ช่องหนึ่ง คือช่องของ
ชินโจมอเตอร์คอร์สครับ
ชินโจมอเตอร์คอร์ส
ครับ
อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ FC ที่กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดไลค์นะครับ
สับต้นตะไคร้ด้วย
ครับขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวผมจะถามเลยครับประสบการณ์การบินของสารวัตรเนี่ยคือใช้ เขาเรียกว่าใช้ดวงไปเปลืองมาก ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
พี่ศูนย์ของเราเนี่ยออกข่าวดังมาหลายช่องแล้วนะครับเกี่ยวกับ ในการบิน <coughs> ประสบการณ์แรก ผมจะถามพี่ศูนย์เลยนะครับว่าการบินพารามอเตอร์เนี่ย ชอบมากน้อยแค่ไหนครับ
คือจริงๆแล้ว เอาความจริงแล้วผมเป็นคนกลัวครับการเรียนรู้ทำให้เรากำจัดความกลัวนะครับ แต่ว่าการเรียนเนี่ยสำคัญการฝึกสำคัญนะครับ ครับแต่ว่าผมเนี่ย คือผมไม่ฝึกครับไม่เรียน ครับ
อยู่ดีๆก็ไป
ก็ดึงร่มอยู่
พักพวกจับดึงไปดึงขึ้นเลยโดยไม่ได้ผ่านขั้นตอนการฝึก
ครับ
คือการตอนขั้นตอนการฝึกของพารามอเตอร์มันก็จะเป็น step แต่ละขั้นตอนไปใช่ไหมนี่พี่ศูนย์ของเราเขาเรียกว่า
ครับ
กระโดดลัดข้ามตอน ลัดขั้นตอน
ถูกครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ก็ตอนแรกผมก็ไปดึงอยู่ประมาณน่าจะนับครั้งได้ก็ ไปกับอาจารย์ อำนาจ อาจารย์สมบัติ บัวทองแล้วก็ ช่าง ของเราช่างพงอาจารย์พง ไปดึงอยู่ 2-3 ครั้ง ผมตั้งร่มไม่ได้ครับคือผมมองว่า ผมคิดว่าผมทำได้ ผมก็เลยให้อาจารย์พงษ์เนี่ยไม่เอาเลยครับอาจารย์พงษ์บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการที่ตั้งร่มไม่เป็นแล้วก็ความเป็นความคิดที่ถูกต้อง
ครับ
แล้วก็ผมก็ให้พี่ อาจารย์สมบัติบัวทองอาจารย์อำนาจเพหมอ ก็เป็นอาจารย์เหล่าอาจารย์ผมทั้งหลายเนี่ย
ครับ
จับผมซ้ายขวาแล้วดึงผมขึ้นแล้วผมอัดคันเร่งขึ้น เกือบนั่งขึ้นครับแล้วสาย control หลุดมือ
อืม
แล้วมันเอียงไปข้างหนึ่งดีผมคว้ามาทันครับแล้วก็ขึ้นได้ผมขึ้นครั้งแรกแล้วผมลงปลอดภัยด้วยครับแต่นั่นคือการ
ครับ
ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ใจร้อนเกินนะครับ
ผม คือใจผมไปแล้วครับคือลูกบ้าผมเยอะ จะถามว่าถูกต้องไหมไม่ถูกต้องครับ
ผิดเต็มๆอะ
แล้วก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็ทุกวันนี้ผมก็ตั้งร่มยังไม่เป็นครับ คือผมจะบินอย่างเดียวครับอัดคันเร่งอย่างเดียว มันทำให้พื้นฐานเราไม่มีเหมือน เหมือนเราไม่ได้ท่องกออากาขอขาก่อนเราไป อ่านหัดไปจำ
ครับ
คือเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับไม่ถูกต้องครับครับผม
ถ้าภรรยาเขาบอกว่าพี่ เลิกเล่นซะ ถ้าพี่ไม่เลิกเล่นน่ะเราเลิกกัน อันนี้จะเลือกกันไหนครับระหว่างกีฬาชนิดนี้กับเลิกเมีย
คือจริงๆแล้ว ถ้ากล้าถามผมก็กล้าตอบจริงๆไม่กล้าไม่น่าถามเลยเรื่องนี้จริงๆแล้ว เมียเขาก็รักเรานะครับเค
เขาไม่อยากให้เราเล่นเพราะมันเป็นอะไรที่มันอันตราย
ย จำได้มีน้องตังคือเขาก็รักเราอะนะ เราต้องมองว่า เราอะไม่กลัวเราน่ะบ้าหรือไม่ใช่บ้าหรอกครับ คือเราอยากเล่นแต่เขาอะเป็นห่วงเราเพราะ
ครับ
คนที่ไม่เล่น เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่าปกติคนอยู่ๆไอ้เรื่องความตายอะครับ อยู่ๆบางคนก็ตื่นมาก็ไม่มี บางคนก็ไม่ได้ตื่นบางคนก็แต่โอกาสที่เราเลือกเสี่ยงในความเสี่ยงภัยที่เราเล่นเนี่ย โอกาสมันก็จะ มากกว่าคนอื่นนะมากกว่า จริงๆอุบัติเหตุเหมือนที่คนบางคนพูดบางคนขับรถก็เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้ว กีฬาเหล่านี้ มันเสี่ยงภัยในตัวอยู่แล้วครับ
ครับ
ที่เราเล่นเรา เล่นเนี่ยเราไม่ได้ เรามาขจัดความกลัว คือ พูดง่ายๆอะ เราต้องเรียนรู้หลักที่ถูกต้องที่จะมาเล่น
ครับ
ความปลอดภัยมันก็จะมีอย่างผมนี่ มันผิดทุกอย่างผิดตั้งแต่เพราะอะไรเพราะว่าปัจจัยในการซื้อร่มซื้ออะไรเนี่ยมันมีปัจจัย ข้างเคียงมันเยอะ
พี่ศูนย์เคยหงายเต่าไหมครับ
ไงเต่าเหรอ
ใช่ครับ
เคยครับเค
เคย
ยลมแรงๆแล้วอยู่ครั้งหนึ่งแล้วผม คือ ร่มมันกระชากเราไปเลยเคยอยู่ครั้งหนึ่งครับ
พี่ศูนย์เราก็เคยออกข่าวแล้วครับช่อง3ช่องอะไรต่ออะไรไม่รู้ คือดังดังมากในวงการ <laughs> นะครับก็ช่วงนั้นมันเป็นอะไรครับที่ว่าบินบินไปแล้วเครื่องขัดข้องเครื่องดับ
มันเลือกที่ลงไม่ได้ครับ ลงใน ป่าจากบ่อปลาที่เขาไม่ได้เลี้ยงปลาแล้วแต่มีน้ำ แล้วก็มี ต้นจากอยู่หน่อย
มากันที่อุบัติเหตุของคนที่เรียกว่าต้องเป็นอุทาหรณ์สำหรับการที่ชอบเล่นอุปกรณ์ผาดโผนหรือว่าเล่นกีฬาที่เรียกว่าอยู่บนความสูงเยอะๆอย่างพารามอเตอร์นะครับเมื่อวานนี้ช่วงสายๆเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักเมืองสมุทรปราการได้รับแจ้งนะครับว่ามีเครื่องร่อนพารามอเตอร์ตกในป่าหญ้าหลังหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลบางเมืองอำเภอเมืองสมุทรปราการก็เลยเร่งไปตรวจสอบตรงนั้นเนี่ยเป็นป่าใหญ่ขนาดใหญ่หลังหมู่บ้านรกทึบเหมือนกันนะครับชาวบ้านหลายคนที่อยู่ใกล้เคียงก็บุกป่าเข้าไปเพื่อจะช่วยเหลือคนที่ตกลงมากับพารามอเตอร์ปรากฏว่าคนที่ตกลงมาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นครับ
ค่ะ ก็คือพี่ผู้ชายที่ใส่แว่นท่านนี้นะคะที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเขาคือพันตำรวจโทสุนทราภรณ์จาตูมเป็นพนักงานสอบสวนโรงพักเมืองสมุทรปราการค่ะ ถามพันตำรวจโทสุนทราภรณ์ซึ่งได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อยต้องบอกว่าปาฏิหาริย์จริงๆนะคะ คือเครื่องพารามอเตอร์ที่พันตำรวจโทสุนทราภรณ์นำขึ้นใช้บินเนี่ยเจ้าของเครื่องจริงๆเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วแล้วเสียชีวิตครบ100 วันพันตำรวจโทสุนทราภรณ์ก็เลยเอาเครื่องพารามอเตอร์นี้มาบินเพื่อเป็นการรำลึกถึงเพื่อนที่จากไปครบ100 วัน เพื่อเป็นการรำลึกถึงเพื่อเป็นเกียรติ แล้วก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวหลังจากบินเสร็จก็จะไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ก่อนจะขึ้นบินเนี่ยตรวจเช็คทุกอย่างปกติดีนะคะ
นอกจากนี้พันตำรวจโทสุนทราภรณ์ยังบอกด้วยนะครับว่ายกมือไหว้บอกกับเจ้าของเครื่องแล้วว่าเดี๋ยวจะนำเครื่องขึ้นบินนะครับแล้วสุดท้ายก็เอาขึ้นบินได้ปกติจากตรงหน้าอบต.เทพารักษ์ครับบินสูงประมาณ300 เมตรสูงนะแล้วเสร็จแล้วปรากฏว่าอยู่ๆพันตำรวจโทสุนทราภรณ์บอกระหว่างที่อยู่ความสูง300 เมตรเครื่องยนต์อยู่ๆด้านหลังของพารามอเตอร์มันดับโดยไม่มีสาเหตุครับโชคดีที่พันตำรวจโทสุนทราภรณ์ก็ถือว่ามีความชำนาญก็เลยพยายามบังคับร่มพารามอเตอร์มองหาจุดที่จะสามารถนำเครื่องลงฉุกเฉินได้อย่างปลอดภัยดูจากมุมสูงพื้นดินบ่อน้ำป่าหญ้าดูแลลงตรงนี้อย่างน้อยๆข้างล่างเป็นหญ้าน่าจะรองรับการกระแทกได้ดีก็เลยลงมาระบาดเจ็บเล็กน้อย
มาจากคลองป่านู่นนะครับชาวบ้านมีช่วยเนี่ยครับ
แล้วบินขึ้นมาจาก
อ๋อบินอยู่ข้างบนอ๋อบินอยู่ข้างบน แต่ว่าเครื่องดับก็เลย มันมีทั้งแม่น้ำมีทั้งป่าก็เลยดึงลงป่า ปลอดภัยฝากขอบคุณทุกคนนะที่ชาวบ้านที่โทรบอก191แต่ถ้าตกจมน้ำจริงๆก็ไม่ทันแล้วครับตายแล้ว
ตกลงไปแล้วคือตอนนั้นอ่ะ ในป่าจาดเนี่ยมันมี น้ำ มีขี้โคลน มีอะไรต่างๆนานา
ครับ
แล้ว ตอนตรงเนี่ย หน้าพี่ศูนย์เนี่ยคว่ำไหมครับหรือหงายหรือยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้ อันนี้ โอ้จะดีนะ
ถือว่าเป็นประสบการณ์เล่าเป็นวิทยาทานให้กับคนทั่วไปนะครับที่ไม่รู้ถึงกรณีที่เราตกน้ำเราควรทำอย่างไรอันดับแรก คือถ้าคน
อืม
น้ำตื้นจะอันตรายกว่าน้ำลึก ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับเพราะว่าน้ำตื้นเนี่ย ถ้าเครื่องทับหลังเราแล้วนะครับเราไม่สามารถที่จะดันตัวเองเครื่องกดทับแล้วเราไม่สามารถที่จะดันตัวเอง
โอ้
ออกมาได้ก็คือหน้าเราอะจะคว่ำไปในน้ำ แต่วันนั้น ด้วยอุปกรณ์ที่ safety วันนั้นพี่สุน มี ชูชีพ
อืม
นี้ก็คือว่า ตัวนี้มันจะเป็นระบบแก๊สคือถ้าถูกความชื้นและถูกอะไรปุ๊บ แก๊สเขาก็จะทำงานแล้วก็จะพองขึ้น อุปกรณ์ safety นี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ คือช่วงนั้นอะคิดยังไงบ้างครับว่าเฮ้ย เราคิดไหมครับว่าเฮ้ยเราจะรอดไหมเราอะไรเงี้ยคิดไหมครับ
คือ วันนั้นเป็นวันครบรอบ100 วันพี่ไผ่
อืม
โดยการที่เราเอาร่ม เอาเครื่องพี่ไผ่มาบินนะ
ครับ
ร่มก็พี่ไผ่ก็ถือว่าเป็นอาจารย์คนหนึ่งที่ ระดับอาจารย์นะครับพี่ไผ่ว่า วันนั้นเป็นวันครบรอบโดยการที่พี่ปุ้ยเงี้ยเป็นเพื่อนกับพี่ไผ่
อืม ครับ
ก็เราบอกว่าเรา ตอนวันเผาพี่ไผ่อะตามหลัก พี่ไผ่เขาบอก เขาว่าถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมา ให้ใครให้เขาให้เอากระดูกเขาไปโปรยที่บนเขา
อืม
แต่ก็เราไม่ได้ไปโปรยนะเราติดบางทีติดธุระ
ครับ
ก็ เขาเสียชีวิตอยู่พัทยาเนาะ
ครับ
เสร็จแล้ว ก็ตึกคิดพูดไปก็ตึกกินได้นะเป็นวันครบรอบ
อืม
แล้วเครื่องอะ เอาโอ้ถ้าพูด 2-3 ชั่วโมงมันคงไม่จบ
ใช่
เครื่องเนี่ย เรานะ ไม่ได้จบด้านช่างมาแต่เราต้องควรจะรู้บ้าง พวกลูก นอกจากน้ำมันเนี่ยเราผสมใช้น้ำมันเบนซินที่
ครับ
95ที่มีความบริสุทธิ์สูงแล้วใส่ออโตลุก ใส่มากใส่น้อยมีผลเสียหรือผลดียังไงถ้าใส่มากหัวเทียนบอดถ้าใส่น้อยลูกสูบจะแห้งอะไรเงี้ยจริงๆเราไม่ ผมไม่ได้จบด้านช่างมาผมไม่มีความรู้เลยแต่มันต้องรู้ ผสมเท่าไหร่อัตราส่วนที่
ครับ
น้ำมัน1 ลิตรต่อ
ไอ้นี่ครับ
ออโตลุก อันนี้คือสูตรผสมที่เราไม่รู้แล้วเราขาดการบำรุงรักษา
ครับ
มันไม่ได้เป็นเรื่องของเวรกรรมหรือโชคชะตาอะไรทั้งสิ้น มัน
มันขึ้นอยู่ตัวนักบินนะ
คือบางคนบอกว่า ใช่ครับมันขึ้นอยู่ในการดูแลใส่ใจอุปกรณ์
ใช่
การบำรุงรักษาถึงเวลาเปลี่ยน
ต้อง
เราไม่เคยรู้เลยว่า
เราก็ต้องเปลี่ยนอะไรตามระยะเวลา
พี่ไผ่บินมากี่ปีแล้ว
อืมคือ safety
คือบางคนไปมองเนี่ยมุมมองคนเราเนี่ยห้ามไม่ได้เลยไปมองเรื่อง ไสยศาสตร์พี่ไผ่มาเอาคืนมาอะไรเนี่ยจริงๆไม่ใช่ครับ
ไม่ ทีมันไม่เกี่ยว
ผมไม่ได้เชื่อแต่บางคนเขาเชื่อเขา คือมันเป็นของที่พี่ไผ่บินมานานแล้วถึงคราวที่ต้องเปลี่ยนแต่เราไม่ได้เปลี่ยนแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนใหม่หมดแล้วครับ
ครับ ครับ อืม
ก็เอาเป็นว่าของไม่ได้เปลี่ยนด้วยความที่ผมไม่รู้ แล้วเราไปบิน ไอ้ตัวนั้นคายสลักคายตัวสตาร์ท แล้วก็มาขัดกับตัวเฟื่องทำให้ตัวเฟื่องขาดหมดเลยครับร่วงแล้วก็
อืม
เฟื่องดับ ตอนนั้นลงเป็นปาจากความสูงไม่ได้เยอะครับ
ครับ
พอความสูงไม่ได้เยอะเนี่ยหนึ่ง
เลือกที่ลง
อันตรายแล้วล่ะ พื้นที่มีจำกัดแล้วล่ะคือ เดินหน้าถอยหลังหมุนเป็นวงกลมเราทำได้แล้ว
อืม
ดึงซ้ายดึงขวาแต่รัศมีเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ แต่จะเดินหน้าไปไม่ได้เพราะใบพัดเราหยุดเราก็ต้องวนได้วงกลมได้ดึงขวาได้ดึงซ้ายได้ถอยหลังได้
ครับ
เราดูแกนลมเสร็จปุ๊บ
ครับ
บ่อปลาแล้วเรารู้
อืม
แล้วเรามีความรู้เรื่องบ่อปลามันเป็นบ่อปลาที่เขาไม่เลี้ยงปลาแล้วแต่มันมีน้ำขัง
มีบ่อปลา
มีใบจากขึ้นสูง
อืม
ขอบถ้าเราลงขอบบ่อปลานั้นคืออันตรายชีวิตครับ ขอบบ่อปลาเนี่ยจะลึก การทำบ่อปลาของนะครับเขาต้องขุดขอบบ่อปลาให้ลึกเพื่อเวลาดูดน้ำน้ำจะไหลมาขอบบ่อปลาแล้วก็จับปลาเขาไม่ได้จับทั้งบ่อเขาจะจับ เป็นร่องลึกข้างๆอันนี้นะ
ครับ
ผมก็ดึงไปลงตรงกลาง
ครับ
เนี่ยประสบการณ์เลยครับสำหรับนักบินใหม่
โอ้ อันตราย
ถ้าเวลาเราตกเนี่ยเลือกพื้นที่ไม่ได้มีน้ำเนี่ย
อืม
ผมนะครับทริป การลงครั้งนี้ของผมนะครับ ผมไม่ได้เบรกจริงๆต้องเบรกกดสายเบรกการเบรกเนี่ยมันทำให้ปากลมปากเซลล์นี่อ้าขึ้นมาแล้วลมอ่ะจะไปตก
ตกไปข้างหลัง
พอดีบนหัวหรือข้างหลังเราพอดีถ้าเราต้องเบรกครับเบรกอย่างนี้แหละครับกะ
อ่า
แต่นี่ผมไม่เบรกผมวิ่งลงปุ๊บโอ้โห
จมหน้าคว่ำ
ท่านผู้ชมครับ ร่มมันจะตีพับหน้าเลยครับแล้วเราเนี่ย
หน้าคว่ำลงในพื้นน้ำ
หน้าคว่ำลงครับอันนี้ผมคิดถึง
พื้นน้ำพื้นที่โคลน
เคสลำผักชีอ่ะตอนนั้นผม
ที่เสียชีวิตไปนะ
ที่มีการเสียชีวิต พอไปเห็นเนี่ยภาพที่เราเห็นเนี่ยโคลนตรงหัวเข่าเราตั้งคำถามให้ตัวเอง เราไม่รู้แล้วครับทำไมถึงเสียชีวิต
อืม
มันเป็นคำถามที่คาในใจเราแต่พอเราไปประสบตัวเองว่าเวลาเราพื้นที่เรารันเวย์ไม่ได้เราเบรกเนี่ยครับ ต้องเบรกให้สุดหรือกะให้ลมถอยหลังหงายท้องเต่าเนี่ยเรายังปลดอะไรได้ครับเนี่ยปลดหน้าอก
ครับ
ปลดเอวปลดขาล็อกทั้งสองข้าง ทันครับในเวลานั้นทันแต่ถ้าคว่ำหน้านะครับเราไม่เบรกครับทุกอย่างจบเลยครับ
ถ้าหน้าคว่ำ ไม่มีสิทธิ์
แล้ววันนั้นตัวอากาศเนี่ยครับมันจะทำงานเมื่อโดนน้ำนะครับปุ๊บบีบต้นคอรัดผมด้วยผมดิ้นใช้เวลานานมากแล้วผมก็ปลดออกมาได้แล้วกว่าเพื่อนจะเข้ามาช่วยได้ซึ่ง ระยะทางก็ไม่ไกลนะครับแต่เพื่อนกว่าจะลุยน้ำ แล้วก็พาบ่อขนาดใหญ่มา
ครับ
จริงๆแล้วเขาให้บินสูงๆแต่เราเนี่ย บินสูงมันไม่สนุก
ครับ
เราเนี่ยเริ่มการบินต่ำเป็นการประมาทนะครับ
ครับ
ในเมื่อพื้นที่ข้างล่างมันเสี่ยงภัยมีแต่น้ำแล้วเราไปบินต่ำประมาทครับหนึ่ง โอกาสที่เราจะตั้งตัวหรือดึงไปบังคับที่ใดที่หนึ่งผมเคยไปดับที่เขาใหญ่ซึ่งผมบินสูงมากผมใช้เวลาลงประมาณมา6
อืม
หรือ 8 นาทีนะครับผมจำไม่ได้
อัตราร่อน
อัตรารถเนี่ย
ยังกินลมชมวิวอยู่
คือผมเลือกจุดลงได้หมดนี่คือการบินสูงครับผมบินอยู่เหนือ เขาใหญ่เลย
ครับ
เสร็จแล้วผมลองดับเครื่องพอดับปุ๊บ ครับสตาร์ทไม่ติดระบบสตาร์ทมีปัญหาแล้วผมเลือกที่ลงแบบผมลงที่ไหนก็ได้ค่อยๆลงเครื่องดับผมแบบ นั่นคือการบินสูงครับปลอดภัยครับแต่ถ้าบินต่ำนะครับผมบอกได้เลยนักบินใหม่ไม่เหมาะครับ ครับผมว่าเวลาก็สมควรแล้วคุณแล็กมาเดี๋ยวเราเดินทางต่อดีกว่า
อ่า เดี๋ยวมีคนแซวมาว่าคนหลังน่าจะง่วง <laughs> หลับยาว
ครับ ครับ หลับยาวครับหลับยาวครับ
ก็วันนี้ขอบคุณ พี่สุนด้วยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ก็คือเกี่ยวกับ
ครับ คือถ้าไม่ถามไม่ตอบหรอกครับ
ระ
นี่เขาบังคับให้ผมออกรายการนะครับเนี่ย
บบ safety สำคัญที่สุดนะครับในการบินแล้วก็บินแล้วเราอย่าประมาทนะครับโอกาสก็คือบินสูงก็เหมือนพี่ศูนย์พูดนะบินสูงสามารถเลือกที่ลงได้บินต่ำเลือกที่ลงไม่ได้เครื่องดับยังไงก็ลงสภาพแบบนั้นขอขอบคุณพี่สุนทราภรณ์ทางYouTube
ชินโจเบอร์ตุคอตครับ
ชินโจมอเตอร์คอร์สติดตามด้วยแล้วก็ ของผมอีกช่องหนึ่ง
เฮฮาฟิล์ม
เฮฮาฟิล์ม
ครับ เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ